ตำนานไซอิ๋วตอนที่ 19 ปีศาจเงามายาแห่งป่าพันหลง หลังจากสามารถชนะปีศาจกิเลนดำมาได้คณะของพระถังซัมจั๋งเดินทางเข้าสู่ป่าพันหลงป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยหมอกหนา และเงาสะท้อนประหลาดทำให้ยากที่จะหาทางออก เมื่อเดินลึกเข้าไปพระถังซัมจั๋งเริ่มรู้สึกเวียนหัว และอ่อนแรงทันใดนั้นเองพวกเขาเห็นเงาของตัวเองปรากฏขึ้นแต่กลับเคลื่อนไหวแตกต่างจากพวกเขา หงอคงรู้ทันทีว่านี่คือปีศาจเงามายาปีศาจที่สามารถสร้างร่างแยกเลียนแบบคนอื่นได้และมันกำลังพยายามหลอกพวกเขา ศึกกับปีศาจเงามายา ทันใดนั้นเงาของพระถังซัมจั๋งแยกออกมาจากร่างจริงและโจมตีพวกเขา เงาของหงอคงก็ถือกระบองวิเศษ และเคลื่อนไหวได้เหมือนกับตัวจริงทุกการโจมตีของหงอคงถูกเงาของมันรับไว้หมด โป๊ยก่ายและซัวเจ๋งเองก็ต้องเผชิญหน้ากับเงาของตัวเองทำให้พวกเขาสู้กันเองจนสับสน หงอคงคิดอุบายขึ้นมาได้เขาหยุดโจมตี และนั่งสมาธิแทนทันใดนั้นเงาของเขาก็เริ่มสั่นไหว และอ่อนแอลง เพราะมันไม่สามารถเลียนแบบสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจได้ เมื่อเห็นเช่นนั้นหงอคงจึงใช้กระบองวิเศษ กระแทกพื้นเสียงดังทำให้หมอกสลายไปเงามายาก็ค่อยๆ แตกสลายตามไปด้วย ปีศาจเงามายาตัวจริง เผยร่างออกมามันเป็นร่างดำทะมึนที่ไร้ใบหน้าหงอคงใช้กระบองฟาดครั้งเดียวมันก็สลายหายไปในอากาศ ออกจากป่าพันหลง เมื่อปีศาจถูกกำจัดป่าก็กลับคืน สู่สภาพปกติหมอกค่อยๆ จางลง และคณะเดินทางสามารถหาทางออกได้ในที่สุด พระถังซัมจั๋งขอบใจหงอคงที่ช่วยเหลือ และพวกเขาก็ออกเดินทางต่อไป โดยไม่รู้เลยว่าปีศาจที่น่ากลัวกว่านี้ยังรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า